สวัสดีตอนเย็นๆของวันที่หนึ่งณเฉิงตู ตอนนี้เรามาที่เทียนฝูกวางฉางแต่ว่า ข้างบนไฟยังเปิดไม่ไม่หมด เปิดบางส่วน ดังนั้นเราเลยลงมาข้างล่างเป็น 地铁 รถไฟใต้ดิน อันนี้ก็คือเครื่อง เครื่องหยอดเหรียญเติมตังค์ มีคนมากด มีคนเขาจะมา ซื้อบัตรขึ้นรถไฟ มาดูกัน แอบดู แอบดู แอบดูว่าเขาจะทำยังไงกัน ฮัลโหลแป้ง ถ่ายวิดีโออยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ ใต้ดิน
สถานีรถไฟใต้ดิน แต่ไม่ได้จะมาขึ้น
<laughs> ใช่ เรามารอเวลา พี่ซาลาเปาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมาก เจ็บติง
<laughs>
<laughs> ตลอดเวลา
แป้งทำอะไร อะไรสักอย่าง นี่คืออะไรก็ไม่รู้อะ คงเป็นแผนที่อะ
กดได้ปะ
ลองดูลองกดดู น่าจะเป็นแผนที่อะไรสักอย่าง ฮ่าฮ่าฮ่าคงเป็นแผนที่รถรถไฟใต้ดินว่าไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย มาดูกัน ไม่รู้เขาให้ถ่ายไหมอะแต่ถ่ายไปแล้ว นี่คือที่ซื้อตั๋ว น่าจะมองเห็นนะ ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> นี่รถไฟใต้ดินที่นี่ เลิศมาก เมื่อไหร่คุนหมิงจะมี <laughs> เร็วๆนี้ คิดว่าปีนี้แหละ <laughs> โอเคนะ แล้วเดี๋ยวไว้จะไปถ่ายข้างบนให้ดู บ๊ายบาย